ตรีฮักเกษตรค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆนะคะ ภาพอาจจะมัวๆเบลอๆแน่ เนื่องจากว่าเบิงมันคือจังครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่แหมค่ะพี่น้อง คือจังฝนสิตกอีก มาเบิงบรรยากาศนะคะ เขียวๆโมเมนเขียว โมเมนเขียวแต่เขาเด้อพี่น้องเด้อ เขียวหญ้าเป็นหญ้าประเภทหญ้าหญ้าป้องไหมคะพี่น้องหญ้าป้องมันจะออกเขียวๆแน่เนาะ กลับมาเบิงมื้อนี้รู้สึกว่าจะมีฝนตก แต่ว่าเฮาจะบ่เบิงกันว่าอ่าคันแท่หน้านี่เฮามีปิดไว้แล้วยังเพื่อฝนมาแล้วมันแรงเนาะมันอาจจะทิ้งช่วงเฮาก็จะมาเบิงอ่าคันแท่หน้านะคะ ว่ามันพอที่จะปิดได้บ่ถ้าแม่นฝนมากอะพอมันได้น้ำมันท่วมหญ้าค่ะพี่น้อง ให้เขามันขึ้นก้อนก้อนหญ้าว่าซั่นซะค่ะพี่น้องเพื่อเฮาจะได้เอาปุ๋ยมาออยมาหว่านเนาะเดี๋ยวเฮาจะพาพี่น้องเบิงนะคะ สภาพโดยรวมนะคะ อันนี้คือไฮ่นาที่เฮาได้หว่านเขาแล้วพุ่นล่ะค่ะ ยาวลงไปไต่กอไผ่พุ่นค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดหมดทุกไฮ่นะคะ มีจงไว้อยู่ตอนแรกก็คืออ่าเฮาจงไว้คิดว่าจะเป็นพื้นที่ที่เลี้ยงงัวในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าพื้นที่ อ่าแปลงไฮ่นาบางส่วนเฮาเฮ็ดบางส่วนเฮ็ดแต่พอกินนะคะ พี่น้องเฮาก็ปล่อยไว้เพื่อที่จะเลี้ยงงัวนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะว่ามันเป็นแนวใดหญ้างามหรือข้าวงามค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องไฮ่นี่อยู่โน่นก็มูนะคะ เห็นปะด้านบนนั่นคือบ่ได้ บ่ได้หว่านข้าวเด้อพี่น้องเด้อเฮาปล่อยไว้เพื่อที่จะเอาไว้ปล่อยงัวนะคะ นี่ไฮ่นี่ก็ยังโน่นอยู่ แต่ว่ามาเบิ่งมื้อนี่ฝนตก แต่ว่าก็ ยังบ่มีน้ำท่วมขังนะคะ ยังไม่มีน้ำเลย ต่อมาก็จะเป็นไฮ่ อ่าไต่ลงมาแน่นะคะ ก็จะมีเขียวๆเหลืองๆแน่นะคะ ใบเขาอ่อนๆนะคะ พี่น้องนี่ อ่าเขียวๆนี่ก็จะเป็นพื้นที่ หญ้าน้ำนะคะ มันเป็นหญ้าแบบเขียวๆคือหญ้าปองหญ้าไส้ประมาณนั้นนะคะ ก็รู้สึกว่าถ้าแม่นว่าเอา <coughs> มีน้ำอจอยเจเนี่ยจังหน่อยเห็นบ่คะพี่น้องบางหม่องบางบอนก็มีหงแน่อยู่ เบิ่งเหมือนมันจะห่างๆนะคะ แนมเห็นดินเนาะแต่ว่าจริงๆแล้ว ก็คือถือว่าหว่านได้พอดีอยู่เพราะว่าต้นเขามันยังต้นน้อยอยู่มันก็เลยเบิ่งแบบ เบิ่งคือจังห่างนะคะ พี่น้อง คันแท้ก็มี ดอกหญ้าพร้อมเด้พี่น้อง เป็นหญ้า หญ้าคาเนาะดอกหญ้าคาสีขาวๆนี่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน้าจอก็อาจจะ สีมัวๆแน่ล่ะค่ะ พาพี่น้องย่างรอเบิ่งคันแท่หน้าเนี่ยจักหน่อยหาปิด ปองมันหัวมันขาดนะคะ มื้อนี้ปิดบ่เบิดก็อาจจะมื้ออื่นก็มาปิดใหม่พุ่นล่ะค่ะทางใต้พุ่นเนาะ แนมอาจจะ บ่เห็นชัดสองสามงาน อ่าบริเวณนี้ก็จะไปต่อกับในส่วนของสา สาน้ำที่เฮาหลอกขึ้นใหม่นะคะพี่น้อง นี่ให้นี่ก็ บ่แม่นว่าเฮาหว่านทีเด้อพี่น้องเด้อนี่มันเป็น หญ้าค่ะพี่น้องเขียวๆน่ะ เห็นบ่พอมันบ่มีน้ำขังก็คือหญ้าก็จะขึ้นมานี่ แป๊บเดียวเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็จะท่วมเขาแล้วบัดนี้ นี่ปองที่เฮาเคย <coughs> ปองที่เฮาเคย ยังล่ะพี่น้อง ปองที่เฮาเคยอันปล่อยน้ำโอ้ยกลัวสิเว้าได้เนาะ ปองที่เฮาเคยปล่อยน้ำ เฮาก็จะมาเบิ่ง เนี่ยเฮาจะปิดไว้แหน่จักหน่อย ปองที่มันเคยออกน้ำ ตรงนี้แต่ว่า ฝนบ่ทันได้แม่มาแห้งก็น่าจะ แต่ว่ามีห้อยปิดแล้วเด้นี่ มีร่องรอยการปิดแล้วแต่ว่าตรงนี้เคยเป็นทอมีทออยู่นะคะพี่น้องน่าจะทอน่าจะอยู่ข้างในเพราะว่า อ่าให้รถไถเพิ่นอยู่ใส่นะคะเพราะว่าปีที่แล้วคือมันขาดแห้งนะคะเดี๋ยวไปเบิ่งอีกจักไห้เบิ่งไห้นี่น่าจะ ปิดแล้ว เออ น้ำเอาเจาะไอ้แจะ พ่อกระเทิน นี่ให้นี่อยู่ตรงใดเอ่ย น่าจะ จื้อบ่ผิดน่าจะมองนี้แหละพี่น้อง มองนี้ก็น่าจะปิดแล้ว นี่ ภาพอาจจะมั่วๆแน่ค่ะ อากาศก็ถือว่าเอาๆนะคะพี่น้องเป็นเอาๆอยู่ เอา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  พอ เขียวเทิงหญ้าเทิงเขาสัมปะปีอันนั้นก็เป็นสา สาที่เฮาหลอกขึ้นใหม่เนาะ นี่ น้ำนี่ บ่แม่นน้ำฝนเลยทีเดียวนะคะพื้นที่ของเฮานี่คือ อย่างที่เคยบอกมันเป็นพื้นที่รับน้ำ แล้วก็ มันเป็นพื้นที่น้ำค่ำนะคะน้ำนี่มันจะซึมมาตลอดค่ะพี่น้องสำหรับไร่นี่ เพราะเพราะฉะนั้นก็คือเราจะเห็นว่ามันเป็นน้ำนี่คือ น้ำซึมออกบ่อน้ำแล้วก็น้ำฝนน้ำบางส่วนนะคะ เนี่ย เป็นบรรยากาศยามแลงๆมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ